กิจกรรมจิตศึกษา
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ก็มาพบกับคุณครูนวลกับช่วงกิจกรรมจิตศึกษาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูนวลจะพาเด็กๆมาเรียนรู้อะไร เดี๋ยวเด็กๆคอยติดตามนะคะ ก่อนอื่นคุณครูนวลจะพาเด็กๆนะคะ นั่งสมาธิก่อน เด็กๆยกมือขึ้นมาสองข้างปึ๊บ พนมมือขึ้นสูงๆนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เอามือขวาวางไว้บนมือซ้ายนะคะ ไว้ที่ตักของตัวเอง ใครนั่งขัดสมาธิได้นั่งขัดสมาธินะคะ ใครนั่ง พับเทพธิดาได้ก็นั่งเทพธิดาก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหลับตานะคะ นับในใจถึง1 ถึง 20นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
<laughs>
โอเค คุณครูนวลนั่งนับถึง 20 แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูนวลจะพาเด็กๆทำที่นิ้วมือสองข้างนะคะ เราจะมานับสลับกันนั่นเองนะคะ เด็กๆยกที่มือขึ้นมานะคะ ข้างขวาของคุณนวลจะเป็นที่ เลข1นะคะ ข้างซ้ายของคุณนวลก็จะเป็นที่เลข1เช่นกันนะคะ เด็กๆสังเกตคุณครูนวลนะคะ เดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันนะคะ นะ นี่คือ1 สลับกันนะคะนี่คือ2นี่คือ3นี่คือ4นี่คือ5นี่คือ6นี่คือ7นี่คือ8นี่คือ9และนี่คือ10เมื่อเด็กๆนับครบเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้คุณครูนวลก็มีกิจกรรมที่น่ารักน่ารักให้เด็กๆทำนะคะเดี๋ยวคุณครูนวลจะพาไปพบกับคุณครูจ๋าได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเรามาพบกับคุณครูจ๋านะคะเอ๊ะคุณครูจ๋าจะทำอะไรนะ ที่บ้านคุณครูจ๋าน่ะ ทำไมต้นไม้น่ะ สกปรกจังเลยค่ะเด็กๆคุณครูจ๋าก็ จะทำพาเด็กๆนะคะทำความสะอาดใบไม้ที่บ้านของเด็กๆนะคะเด็กๆสามารถไปหาต้นไม้ ที่มีใบนะคะอยู่ในบ้านของเด็กๆหรือว่ารอบๆบริเวณบ้านของเด็กๆนะคะอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมก็คือมี น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็หาได้เลยทุกๆบ้านมีที่บ้านของเด็กๆนะคะอะไรคะ ถูกต้องค่ะนี่คือสำลีค่ะเด็กๆที่บ้านของครูจ๋ามีสำลีแบบเป็น กลมๆม้วนๆแบบนี้แต่ครูจ๋าก็เลยนำมาทำยังไงคะเด็กๆช่วยครูจ๋าหน่อยอื้อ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  คุณครูจ๋าก็ได้มาแบบนี้นะคะ วิธีการเช็ดใบไม้ของเรานะคะก็ให้เด็กๆชูมือขึ้นมา แล้วก็หยิบสำลีขึ้นมานะคะ ให้เด็กๆนำ สำลีมา ติดที่นิ้วอะไรคะ ถูกต้องค่ะนิ้วชี้ค่ะแล้วก็นิ้วกลางทับไว้ แล้วก็ นิ้วอะไรอีกคะนิ้วนางของฉันกดไว้แบบนี้นะคะเด็กๆก็จะได้วิธีการจับสำลีที่แน่นมากเลยค่ะคุณครูจ๋าก็จะนำสำลีนะคะค่อยๆชุบน้ำ นิดนึงนะคะชุบเบาๆชุบ ได้มาแล้วนะคะคุณครูจ๋าก็จะเริ่มเช็ดใบไม้ที่บ้านของคุณครูจ๋านะคะคุณครูจ๋าก็จะเช็ดจากข้างบนลงไปข้างล่างเบาๆนะคะ จากนั้นนะคะ หรือเด็กๆอยากจะเช็ดจากซ้ายไป ขวาก็ได้ค่ะจากซ้ายไปทางขวา คุณครูจ๋าก็ได้ใบไม้ที่สะอาดแล้วค่ะแล้วก็ให้เด็กๆเช็ดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าต้นไม้ของเราจะสะอาดนะคะ สกปรกแล้วคุณครูจ๋าก็เปลี่ยนได้ไหม ชุบชุบชุบ ให้เด็กๆค่อยๆทำนะคะค่อยๆเช็ดเบาๆอยู่ที่บ้านนะคะหรือเด็กๆจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยก็ได้นะคะ คุณครูจ๋าก็ได้เช็ดใบไม้ของคุณครูจ๋าหมดทุกๆใบนะคะสะอาดไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะเราก็จะมีต้นไม้ หรือ เขาเรียกว่าต้นอะไรคะ ให้เด็กๆไปถามคุณพ่อคุณแม่นะคะนำไปวางไว้ที่ในมุมบ้านของตัวเองที่สวยงามและก็สะอาดนะคะให้เด็กๆลองไปทำกิจกรรมนี้ดูนะคะโอเคนะคะเด็กๆขอบคุณมากเลยค่ะ